ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสอง เมล็ดเถาวัลย์มาร การเปลี่ยนท่าทีของเจ้าเฟิงทำให้เหล่ายอดฝีมือของสามสำนักที่อยู่ณโลกภายนอกเกิดตื่นตระหนก หรือว่าเจ้าเด็กนี่จะอบจนหนทางแล้วจริงๆ เฮ้อ ค่ายกลหุ่นเชิดศพคงทนได้ต่อไปไม่เท่าไหร่ ไม่ถึงครึ่งชั่วยามราชาเถาวัลย์มารจะเติบโตไปจนถึงขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิด ทะเลเถาวัลย์จะขยายรัศมีกว้างกว่าสิบลี้ ในสายตาของฝูงชนเจ้าเฟิงดูเหมือนจะรับรู้ได้ถึงความพ่ายแพ้ที่กำลังคืบคลานมาจึงถอยหนี เลิกสนใจค่ายกลหุ่นเชิดศพและในมือของเขาไม่มีสัตว์อสูรให้ควบคุมอีกแล้ว แต่ในความเป็นจริงยามที่เจ้าเฟิงไปจนถึงบนล่างของหอคอยพฤกษาปีศาจ สีหน้าของลู่เทียนอี้ เย่หยานหยู จงว่านเอ๋อ ชื่อกุ้ยและเหล่าศิษย์อัจฉริยะระดับหัวกะทิของสามสำนักก็สีหน้าเปลี่ยนไปทันที ในคราวก่อนเจ้าเฟิงร่วมมือกับหอคอยพฤกษาปีศาจ เงาอันแข็งแกร่งที่พวกเขาไม่อาจจะชนะได้เลยยังตาตึงอยู่ในครรลองสายตา แล้วในวันนี้เจ้าเฟิงได้ล่อนลงณกิ่งก้านของหอคอยพฤกษาปีศาจอีกครั้ง เงาของสิ่งอื่นที่อยู่เบื้องหน้าของพฤกษาปีศาจก็เหมือนจะเล็กนิดเดียว เจ้ามนุษย์ เจ้าอยากให้ข้าทำอะไร หอคอยพฤกษาปีศาจไม่กล้าประมาทในเจ้ามนุษย์ผู้นี้ เวลามีไม่มากแล้วข้าต้องการให้ท่านใช้แก่นแท้จิตวิญญาณพฤกษาช่วยเหลือข้าจัดการราชาเถาวัลย์มาร น้ำเสียงเจ้าเฟิงร้อนรนอยู่หลายส่วน ด้วยสถานการณ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้าทางฝั่งเจ้าหอโครงกระดูกน่าจะทนได้ไม่เท่าไหร่แล้ว ทันทีที่ค่ายกลหุ่นเชิดศพสลายราชาเถาวัลย์มารคงจะทะลวงถึงขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิดแล้วซากปรักหักพังสือเฉิงก็จะหมดหนทางยับยั้งการเติบโตของทะเลเถาวัลย์ เจ้าเฟิงข้าน่าจะยื้อไว้ได้ไม่กี่สิบลมหายใจแล้วเจ้าหอโครงกระดูกเอ่ยปากบอกอย่างร้อนรน สิบช่วงลมหายใจ ในใจของเจ้าเฟิงชาวาบแม้แต่เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงที่ซ่อนกายอยู่เบื้องหลังยังสัมผัสได้ถึงความกดดันที่ก่อตัวขึ้น หรือจะพูดอีกอย่างคือเวลาที่เจ้าเฟิงเหลืออยู่มีเพียงไม่กี่สิบลมหายใจเข้าออกเท่านั้น หลอมรวม ดวงตาซ้ายของเจ้าเฟิงปล่อยพลังดวงตาหลั่งไหลออกมาราวกับเป็นสายน้ำลึกที่ไร้ก้นบึ้ง ปลดปล่อยกลิ่นอายจิตวิญญาณแล้วจึงทะลวงไปในอากาศวิ่ง แก่นแท้จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ไร้ขอบเขตจากกิ่งก้านค่อยๆไหลรวมเข้าสู่ดวงตาดวงวิญญาณของเจ้าเฟิง เพียงครู่เดียวใจของเขาก็กระตุกวูบแล้วความรู้สึกชุ่มชื้นสบายใจที่ไม่ได้พบมานานก็กลับมาอีกครั้ง เดิมพลังวิญญาณของเขาไม่ได้แตกต่างกับขั้นผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดมากนัก แล้วในวินาทีนี้ยังหลอมรวมกับแก่นแท้จิตวิญญาณพฤกษาอีก เขาจึงไปถึงขั้นผู้สูงศักดิ์อย่างสมบูรณ์ อีกทั้งในสภาวะเช่นนี้ ประสาทสัมผัสกับระดับสำนึกรู้ของเจ้าเฟิงล้วนแต่เพิ่มขึ้น เมื่อได้พลังอันยิ่งใหญ่ของหอคอยพฤกษาปีศาจ สำนึกรู้ใดๆที่ไม่อาจเข้าใจและเข้าไม่ถึงในอดีต ก็มาสัมผัสได้ในวินาทีนี้ วิววิว ในวินาทีเดียวกันนี้ เจ้าเฟิงและหอคอยพฤกษาปีศาจราวกับเป็นศูนย์กลางการหมุนเวียนของไอสวรรค์ ไอสวรรค์ในฟ้าดินนับไม่ถ้วนทะลักออกมา พลังของขอบเขตสำนึกรู้นั้น แข็งแกร่งกว่านายเหนือแท้ธรรมดาไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า สำนึกรู้ขอบเขตแก่นก่อกำเนิดหรือ เจ้าหอโครงกระดูกและเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงต่างตื่นตะลึง เจ้าเฟิงในขณะนี้นั้นมีพลังวิญญาณไม่ด้อยกว่าผู้สูงศักดิ์เลย แม้แต่ระดับสำนึกรู้เองก็แทบจะพอๆกับผู้สูงศักดิ์ ความดีความชอบนี้ต้องยกให้แก่พฤกษาปีศาจที่ทำให้พลังของเจ้าเฟิงเพิ่มขึ้นครึ่งขั้นในระยะเวลาอันสั้นนี้ อย่าขยับ เจ้าเฟิงยืนอยู่บนกิ่งก้านใบไม้ เรือนผมสีน้ำเงินโบกสะพัดรุนแรง พลังดวงตาและพลังจิตวิญญาณมหาศาลที่สามารถเขย่าฟ้าดินทะลวงเข้าไปในอากาศ แล้วปกคลุมร่างของราชาเถาวัลย์มาร ลำต้นขนาดใหญ่ของราชาเถาวัลย์มารบิดเบี้ยวไปมาก่อนพลันหยุดชะงัก หรือเขาคิดจะ ใจของเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเต้นระรัว ในโลกภายนอก บนยอดเขาเทียมฟ้า บรรดายอดฝีมือของสามสำนักมีหลายคนที่สามารถมองแผนการออก ดูแล้วเป้าหมายของเขาน่าจะเป็นราชาเถาวัลย์มารแน่ๆ ลักษณะภายนอกของราชาเถาวัลย์มารใหญ่โต ในเวลานี้พลังลบก็แข็งแกร่งพอๆกับผู้สูงศักดิ์ ต่อให้ผู้สูงศักดิ์ที่แท้จริงลงมือเอง ก็ไม่อาจจะสังหารได้โดยง่ายนัก ผู้คนต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ ในภาพเงา ร่างกายใหญ่โตของเถาวัลย์มารหยุดเคลื่อนไหว ก่อนที่จะแผ่กิ่งก้านสาขาดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งในทันที ไม่ใช่สิ เจ้าเฟิงไม่ได้คิดจะลงมือสังหารราชาเถาวัลย์มาร หรือเขาคิดจะ คนบางส่วนฉุกคิดขึ้นได้ ในใจก็พลันกระตุก ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง ในตาสีเงินของปรมาจารย์อินคงพลันสว่างวาบ เดาได้ว่าเจ้าเฟิงไม่ได้ต้องการจะลงมือสังหารราชาเถาวัลย์มาร ซึ่งดูไม่สมเหตุสมผลเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งการอยู่ในบริเวณรอยโหว่ขนาดใหญ่นั้น เจ้าเฟิงก็ไม่สามารถใช้โล่มังกรหยกได้อยู่แล้ว ฮ่าฮ่า เจ้าเฟิงต้องการควบคุมราชาเถาวัลย์มาร เสียงหัวเราะของเฉิงเย่เซียนกูดังกึกก้องทั่วฟ้า ทำให้จิตใจผู้ที่ได้ยินแจ่มแจ้งประหนึ่งเห็นภาพมายา ราชันในขอบเขตปราณเทวะทั้งสามล้วนแต่มองเจตนาที่แท้จริงของเจ้าเฟิงออก เฮ้อเฮ้อ เจ้าเด็กคนนี้นับว่าบ้าดีเดือดไม่น้อย เมื่อไม่มีสัตว์อสูรให้ควบคุมอีก ก็กลับเอาราชาเถาวัลย์มารเป็นเป้าหมายไปได้ ราชันโครงกระดูกสีทอง สีหน้าขบคิด พลังลบของราชาเถาวัลย์มารเข้าใกล้ขั้นผู้สูงศักดิ์อย่างมาก หากอยากจะควบคุมมัน พลังวิญญาณอย่างน้อยๆต้องอยู่ในขั้นผู้สูงศักดิ์ บวกกับขนาดของเถาวัลย์ที่มีขนาดใหญ่มีความพิเศษบางอย่าง ถึงแม้ว่าเป็นผู้ฝึกสัตว์ระดับผู้สูงศักดิ์จะควบคุมเจ้าเถาวัลย์นี่ก็ลำบากเอาการอยู่ ราชันปราณเทวะทั้งสามแย้มยิ้ม แทบจะไม่หนักใจแต่อย่างใด อย่างน้อยเงื่อนไขข้อแรกและข้อจำกัดที่ต่ำที่สุดคือ ต้องมีพลังจิตวิญญาณในขั้นผู้สูงศักดิ์ พวกเขาไม่เชื่อว่าเจ้าเด็กเจ้าเฟิงที่อยู่เพียงขั้นขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงจะทำได้ ในตอนนั้นราวกับว่าวินาทีหนึ่งช่างยาวนานเหลือเกิน เพราะว่าทุกอิริยาบถของราชาเถาวัลย์มารยิ่งนานยิ่งแข็งทื่อเชื่องช้า แล้วความเร็วในการเติบโตของมันก็ดูจะเชื่องช้าลงไปด้วย หนึ่งลมหายใจ สองลมหายใจ สามลมหายใจ ห้าลมหายใจ ราชันปานเทวะทั้งสามสีหน้าชาวาบ เงาของคนจากสามสำนักทั้งหลายหัวใจเต้นสั่นละรัว นี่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 เป็นไปได้ยังไง ผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตกันก่อกำเนิดทั้งหลายล้วนแต่มีสีหน้าคาดไม่ถึง ในเงาภาพ ราชาเถาวัลย์มารที่พลังลบอยู่ในขั้นเดียวกับผู้สูงศักดิ์หยุดการโจมตี เมื่อครบห้าช่วงลมหายใจ บนร่างของราชาเถาวัลย์มารทมิฬมีกลิ่นอายของความนิ่งสงบอบอวล เฮ้อ เจ้าหอโครงกระดูกพยายามรักษาค่ายกลหุ่นเชิดศพ ถึงแม้ว่าจะกินแรงเป็นอย่างมาก แต่ความรู้สึกกดดันก็เหมือนจะลดน้อยลงไปไม่น้อย เพราะว่าราชาเถาวัลย์มารหยุดทะลวงโจมตีค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาปแล้ว เหลือเถาวัลย์มารไม่กี่เส้นสายที่ยังคงโจมตีและขยายต่อไปเรื่อยๆ บนกิ่งก้านสาขา ผมสีน้ำเงินของเจ้าเฟิงโบกสะบัด สีหน้าสงบลง ราชาเถาวัลย์มารนี้กราดเกรี้ยวกระหายเลือด เป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกมารโดยแท้ พลังจิตและดวงตาของเจ้าเฟิงได้แทรกซึมเข้าสู่สตินึกคิดของราชาเถาวัลย์มาร แต่กลับพบกับการสะท้อนกลับของพลังจิตวิญญาณที่น่ากลัว ทุกเวลาทุกนาทีเจ้าเฟิงยังต้องแบกรับพลังสะท้อนกลับของกลิ่นอายความกระหายเลือด ซึ่งเปลืองแรงเป็นอย่างมาก ราชาเถาวัลย์มารไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั่วไป จิตสำนึกของมันโหดเหี้ยมบ้าคลั่ง ทุกการเคลื่อนไหวเป็นสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตมาร ถึงขนาดที่ว่าไม่มีสำนึกรู้ใดๆนำทางมันเลย และด้วยเหตุนี้เจ้าเฟิงที่ต้องการจะควบคุมราชาเถาวัลย์มารจึงต้องเผชิญกับแรงต่อต้านอย่างมหาศาล จากพลังของข้าในตอนนี้ หากต้องการจะควบคุมสัตว์ในขั้นแก่นก่อกำเนิด มีโอกาสสำเร็จห้าส่วน ความยากในการควบคุมราชาเถาวัลย์มารก็พอๆกันเลย เจ้าเฟิงทุ่มพลังดวงตามากขึ้น ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เขายังนับว่าพอได้เปรียบอยู่ ภายในระยะเวลาอันสั้น เจ้าเฟิงพยายามควบคุมราชาเถาวัลย์มารให้มันสงบนิ่ง ชั่วคราวเพื่อลดแรงกดดันของเจ้าหอโครงกระดูก เพียงแต่ว่าเขาไม่อาจควบคุมมันได้อย่างแท้จริง เนตรสวรรค์ พลังดวงตาของเจ้าเฟิงถูกกระตุ้นไปจนเกินกว่าขีดจำกัดของอณูร่างกายพรึบ ในวินาทีนั้นเอง จิตสำนึกของเขาก็ก้าวกระโดดไปอยู่บนชั้นเมฆ เห็นเพียงแต่เนตรสวรรค์สีฟ้าลอยล่องอยู่กลางอากาศ แล้วมองลงมาเบื้องล่างอย่างเฉยเมย ในขณะที่เขาใช้เนตรสวรรค์ พลังดวงตารวมไปถึงขอบเขตพลังก็ได้พุ่งทะลุขีดสุดของเวลาปกติที่เขาเคยมี ยอมแพ้ซะ ในชั้นของจิตวิญญาณมีเสียงเยือกเย็นลอยเข้ามาราวกับเสียงสายฟ้าฟาด ตูม ร่างกายขนาดมหึมาของราชาเถาวัลย์สั่นสะท้าน ส่วนที่เป็นเหมือนแขนขาของมันก็ราบลงไปคลานยั้วเยี้ยกับพื้น ท่าทางของมันราวกับข้าบริวารที่ซิโรลาที่ศิโรราบแทบเท้าของเทพเซียนบรรพกาล แล้วติดติดกันในรัศมีหนึ่งลี้หรือสองลี้ของเถาวัลย์มารทมิฬ การโจมตีก็ลดน้อยลงราวกับว่ามันได้รับสัญญาณอะไรบางอย่าง ราชาเถาวัลย์มารหยุดโจมตี แล้วส่งผลไปยังเถาวัลย์มารที่อยู่รอบๆด้วย ภาระและความกดดันของเจ้าหอโครงกระดูกลดลงไปมากกว่าครึ่ง เขาอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเนตรสวรรค์บนศีรษะ ในใจกดดันหวั่นเกรงถึงขั้นว่ามีความนับถืออยู่หลายส่วน เขาทำสำเร็จแล้ว เศษเสี้ยววิญญาณฉือเฉิงและเจ้าหยูเฟยที่อยู่ณวิหารสามชั้น ต่างก็ปลื้มปิติยินดีพรึบ เนตรสวรรค์ปรากฏออกมาไม่กี่ช่วงลมหายใจก็หายไปทันที เฮ้อเฮ้อ เจ้าหอโครงกระดูก เจ้าไม่ต้องสนใจราชาเถาวัลย์จัดการเก็บกวาดเถาวัลย์ที่อยู่วงนอกไกลๆออกไปดีกว่า เจ้าเฟิงยืนอยู่บนกิ่งก้านแล้วยิ้มเล็กยิ้มเย็นๆ เจ้าหอโครงกระดูกชะงักไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วจึงได้สติกลับมา ในเวลานั้น ราชาเถาวัลย์มารตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าเฟิงโดยสิ้นเชิง เถาวัลย์ในรัศมีหนึ่งหรือสองลี้แทบจะไม่มีการโจมตีอะไรอีก ส่วนเถาวัลย์ที่อยู่ไกลออกไปเติบโตขึ้นเพียงเล็กน้อย ตามพลังแต่เดิมที่มี แต่ไม่รุนแรงเท่ายามก่อน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาปที่เจ้าหอโครงกระดูก พยายามประคับประคองก็มั่นคงขึ้นมาก แล้วจึงทำลายเถาวัลย์ที่อยู่ไกลออกไปนิดหน่อยเหล่านั้น เจ้าเฟิงได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับแก่นแท้จิตวิญญาณพฤกษาของหอคอยพฤกษาปีศาจ เพื่อที่จะควบคุมราชาเถาวัลย์มารทมิฬ ถึงขนาดที่สั่งให้มันสังหารเถาวัลย์ที่เป็นเหมือนหนวดของตัวเอง ทำลายเถาวัลย์ธรรมดาที่อยู่รอบๆ ถึงแม้ว่าราชาเถาวัลย์จะได้วารีคืนชีวิตจากโลกภายนอก แต่ว่าพลังแข็งแกร่งที่แท้จริงของมันก็มีเพียงเจ้าเฟิงควบคุมอีกทีหนึ่ง เวลาครึ่งก้านธูปผ่านไป เถาวัลย์ในรัศมีสองลี้รอบตัวของราชาเถาวัลย์มารก็แหลกยับเยินไปจนหมด เจ้าหอโครงกระดูกจึงเรียกหุ่นเชิดศพต้องสาปออกมา แล้วให้พวกมันจัดการเก็บกวาดเถาวัลย์ ในส่วนของเถาวัลย์บริเวณรอบๆเมื่อไม่มีพลังจากราชาเถาวัลย์แล้วการเติบโตก็เริ่มลดน้อยลงณโลกภายนอกบนยอดเขาสูงเทียมฟ้า ราชันปานเทวะทั้งสามมีสีหน้าที่เหลือจะทน เนื่องด้วย จะใช้ราชาเถาวัลย์มารทมิฬมาเป็นหินปูทางที่แข็งแกร่งของแผนการแต่กลับต้องมาประกาศความพ่ายแพ้เอาในวินาทีนี้ ภายในเงาภาพเจ้าเฟิงกำลังควบคุมราชาเถาวัลย์มารเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ในบริเวณรอยโหว่ก็เหลือเพียงแค่ราชาเถาวัลย์มารและเศษซากเถาวัลย์ที่ยับเยินทั้งหลาย จัดการ ร่างกายของเจ้าเฟิงสั่นน้อยๆขณะที่ร่วมมือกับเจ้าหอโครงกระดูก ค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาปปกคลุมทั่วราชาเถาวัลย์มารกับเศษซากของเถาวัลย์ที่เหลือค่อยๆทำลายจนขนาดเล็กลง ภายในหมอกควันสีเทาเข้มที่ปกคลุมร่างขนาดใหญ่ของราชาเถาวัลย์มารเริ่มแหลกสลาย เจ้าเฟิงท่านไม่คิดจะควบคุมราชาเถาวัลย์นั่นอย่างสิ้นเชิงหรือเจ้าหอโครงกระดูกออกจะประหลาดใจ เขาหมายถึงว่าให้เจ้าเฟิงเอาราชาเถาวัลย์มารมาฝึกเป็นสัตว์วิเศษของตนเอง ในจิตลึกๆของราชาเถาวัลย์สตินึกคิดของมันดุร้ายบ้าคลั่งยากจะควบคุมได้อีกทั้งจุดหมายในการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็คือการกลืนกินไม่หยุดเพื่อเติบโตหากว่าไม่ระมัดระวังอาจจะนำเอาภัยมาให้ไม่รู้จบสิ้นเป็นได้เจ้าเฟิงอธิบายเขาควบคุมราชาเถาวัลย์มาจนถึงตอนนี้ก็ถือว่ากินแรงไม่ใช่น้อย เวลาค่อยๆหมุนผ่านไปร่างของราชาเถาวัลย์เน่าเปื่อยแหลกสลายไปมาก หุ่นเชิดศพจำนวนสิบห้าร่างภายในค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาป มีกลิ่นอายพลังใกล้แตะถึงขั้นนายเหนือแท้ระดับสุดยอด ส่วนพลังคำสาปก็แข็งแกร่งขึ้นภายใต้การกลืนกินอาหารอย่างไม่มีหยุด ก่อนหน้านี้หุ่นเชิดศพต้องสาปก็ได้ดูดกลืนเลือดเนื้อและวิญญาณของสิ่งมีชีวิตในขั้นขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงนับร้อยเป็นอาหาร ทว่าตอนนี้การสังหารเถาวัลย์มากมายเช่นนี้มันยิ่งดูดซับเอาพลังจิตวิญญาณไม่มีจบสิ้น ถึงแม้ว่าจะมีหุ่นเชิดศพต้องสาปเพียงสิบห้าร่างแต่ว่าคุณสมบัติและพลังความอาฆาตที่อยู่ในร่างเหล่านั้นมีมากมายแทบจะเทียบเท่ากับพลังของหุ่นเชิดศพหลายสิบร่างเลยทีเดียว เจ้าเฟิงผงกศีรษะน้อยๆเวลาครึ่งชั่วยามผ่านไปเถาวัลย์มารทมิฬในทั่วบริเวณทั้งหมดถูกทำลายจนเกือบหมดสิ้น ร่างของราชาเถาวัลย์มารยังคงถูกทำลายไปเรื่อยๆสุดท้ายกลายเป็นเพลิงสีดำแล้วจึงมอดม้วยหายไปอย่างรวดเร็ว บนพื้นดินจุดเดิมมีเมล็ดสีดำแห้งแข็งน่าเกลียดหลงเหลืออยู่ เมล็ดเถาวัลย์มารทมิฬ ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสาม ทางเชื่อมมิติ เจ้าเฟิงยื่นมือมาเก็บเมล็ดเถาวัลย์มารทมิฬที่อาจนำมาซึ่งความพังพินาศและภัยพิบัติเมล็ดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเฟิงหรือเจ้าหอโครงกระดูก ในดวงตาของคนทั้งสองพินิจพิเคราะห์มองเมล็ดเถาวัลย์มารทมิฬอย่างประหวั่นพรั่นพรึง ถ้าหากว่านำเจ้าเมล็ดนี้ไปไว้ที่ทวีปบุปผาคราม แล้วจงใจเพาะมันสักหลายวัน อาจจะนำมาซึ่งหายนะได้ทั้งทวีปเลยทีเดียว เจ้าเฟิงนำเอาเมล็ดเถาวัลย์นั้นเก็บเข้าไปในแหวนเหล็กโบราณ ภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ล้วนแต่อยู่ในครรลองสายตาของเหล่าราชันในขอบเขตปานเทวะทั้งสาม มูลค่าของเมล็ดราชันเถาวัลย์มารทมิฬเมล็ดหนึ่ง ต่อให้ไปถึงราชันปานเทวะก็นับว่าสูงเกินประมาณ ในการรบของสำนักทั้งหลาย หากใช้เมล็ดเถาวัลย์นี้อย่างพอเหมาะพอเจาะ ก็สามารถพลิกมาเป็นฝ่ายได้เปรียบในสถานการณ์รบได้ เฮ้อเฮ้อ เมล็ดเถาวัลย์มารนี้ เฉิงเย่เซียนกูเอามาจากดินแดนจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างยากเย็น แต่ถ้าว่าตอนนี้กลับไปตกอยู่ในมดปลวกขั้นขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงซะได้ มีอะไรดีๆให้ดูซะแล้ว โครงกระดูกสีทองและราชามารสบตากันเล็กน้อย แล้วจึงแอบยิ้มสะใจ ณ ดินแดนหมู่เกาะเทียนหลู ระหว่างสามสำนักระดับสองดาวมีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ก็มีการแข่งขันกันหลายๆครั้งด้วย ในสายตาของคนภายนอก ทั้งสามสำนักร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว ส่วนภายในระหว่างสามสำนักมีการกระทบกระทั่งกันเสมอ แต่ว่าในระยะเวลาหลายพันปีที่ผ่านมา สำนักจิตวิญญาณจันทร์กระจ่างได้ขึ้นมายืนในฐานะผู้นำ ตำหนักมารจันทราและตำหนักผาดำต้องคอยร่วมมือกันจึงจะสามารถคานอำนาจได้อย่างสมดุล ในวินาทีนี้ยามได้มองเห็นเฉิงเย่เซียนกู่พ่ายแพ้ ทั้งโครงกระดูกสีทองและราชาลัทธิมารย่อมยินดีเป็นธรรมดา ปรมาจารย์อินคงจงเร่งทำอุโมงค์ทางเชื่อมให้มั่นคง ต่อให้สำนักจิตวิญญาณจันทร์กระจ่างของข้าต้องจ่ายมากกว่านี้ ข้าก็จะต้องจับไอ้เจ้าเฟิงคนนี้ให้ได้ สีหน้าและท่าทางที่บริสุทธิ์สูงส่งของเชียนเฉิงเย่เซียนกู ปรากฏความเย็นชา ในเวลานั้นเอง ในรัศมีพันลี้ ไอเหมันและแรงกดดันที่ก่อกำเนิดจากจิตวิญญาณทะลวงมาในอากาศ บรรดายอดฝีมือของทั้งสามสำนักเหมือนสตินึกคิดโดนกับจำกัด พลังเย็นจะเยือกที่ไร้รูปร่างทำให้วิญญาณราวกับตกลงไปในถ้ำน้ำแข็ง พวกเจ้าสองคนยืนอยู่เฉยๆทำไม มาร่วมมือกันกับข้า ขัดขวางการซ่อมแซมรูโหว่ของมิตินั่นสิ แววตาของเฉิงเย่เซียนกูกวาดมองไปยังราชันปานเทวะทั้งสอง เวลาเดียวกันนี้ในซากปรักหักพังสือเฉิง เจ้าเฟิงและเจ้าหอโครงกระดูกเริ่มจัดการสภาพเละเทะของพื้นที่ จากการสู้รบกันเมื่อคราวก่อน ค่ายกลซ่อมแซมเหล่านี้ถูกทำลายไปหมดแล้ว เจ้าหอโครงกระดูกเอ่ย สิ่งที่ทำก่อนเป็นอย่างแรก คือการรีบสร้างค่ายกลฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ถ้าหากว่าสามารถซ่อมแซมรอยร้าวทั่วทั้งมิติสือเฉิงได้ ต่อให้สามสำนักอยากจะรุกรานมิติสือเฉิง ความเป็นไปได้ก็ต่ำลงแล้ว แล้วในเวลานี้เอง เจ้าเฟิงสัมผัสได้ถึงสนามพลังอันแข็งแกร่งที่ทำให้คนต้องอกสั่นขวัญแขวน มันพัดผ่านมาจากระยะไกล แล้วทะลวงเข้ามายังใจกลางของหุบเขาลี้ลับ กลิ่นอายทรงพลังทั้งสามนั้น ขนาดว่าเล็ดลอดมาได้ไม่มาก ยังทำให้วิญญาณของเจ้าเฟิงรับความกดดันหลายหมื่นเท่า วินาทีนั้นเจ้าหอโครงกระดูกและเจ้าเฟิง สั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว จนรู้สึกราวตนเองเล็กราวธุลีเท่านั้น เจ้าเฟิง มีราชันปานเทวะสามคนเข้ามาขัดขวางการซ่อมแซมรอยร้าวของที่นี่ กระทั่งพยายามขยายมันให้ใหญ่ขึ้นด้วย เสียงของเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงแว่วมา ราชันปานเทวะทั้งสามหรือ เจ้าเฟิงและเจ้าหอโครงกระดูกรู้สึกได้ถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขต ถ้าหากว่าต้องเผชิญหน้ากันจริงๆ เพียงแค่วูบความคิดเดียวก็สามารถทำให้จิตวิญญาณของคนทั้งสองสูญสลายไปได้ นี่น่ะหรือคือราชันในขอบเขตปานเทวะ น่ากลัวซะเหลือเกิน หัวใจเจ้าเฟิงสั่นไหวอย่างรุนแรง ถึงแม้จะเป็นเจ้าลัทธิในยามก่อนก็ไม่มีพลังอำนาจเช่นนี้ วิญญาณของเจ้าหอโครงกระดูกรู้สึกกดดัน ทั้งกายและใจสั่นสะท้าน จิตใจคนทั้งสองหนักอึ้ง ความสุขที่เพิ่งได้รับมาจากชัยชนะเมื่อครู่ หายไปไม่มีหลงเหลืออีก เจ้าเฟิงไม่อาจคาดเดาได้เลยว่า คู่ต่อสู้ที่ตนปะมือด้วย จะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและมีฝีมือเช่นนี้ พวกเจ้าวางใจเถอะ มิติของซากปรักพังสือเฉิง กับดินแดนหมู่เกาะเทียนหลูไกลจากกันมาก ราชันปานเทวะทั้งสามเพียงแต่ยืมพลังของค่ายกลมิติทำให้กลิ่นอายพลังทะลวงเข้ามา อีกทั้งค่ายกลมิติของพวกเขา ยากที่จะรับขั้นพลังของราชันปานเทวะได้ เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเอ่ยยิ้มยิ้ม เมื่อได้ยินคำพวกนี้เจ้าเฟิงก็ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ถ้าหากเป็นศัตรูกับราชันปานเทวะโดยตรง อย่าว่าต่อเขาเลย ต่อให้เป็นสำนักเทียนหยวน วังฉวนปิง หรือสำนักหนึ่งดาวทั้งหลายก็ไม่มีค่าพอให้เอ่ยถึง เจ้าเฟิง เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเอ่ยอย่างเคร่งเครียด เจ้าทำให้เต็มที่ ทุ่มเทให้มากพอ ผ่อนคลายซะบ้าง ต่อให้เป็นราชันปานเทวะทั้งสามบุกเข้ามาภายในมิติสือเฉิง เพียงห้วงความคิดเดียวของข้าก็สามารถทำให้ทั้งมิติสือเฉิงล่มสลายลงได้ แล้วก่อนที่มิตินี้จะมาลายหายไป ข้าจะส่งเจ้าและหยูเฟยออกไปภายนอก ต่อให้พวกเขามีความกล้าอีกเป็นหมื่น ก็ไม่กล้าเอาตัวมาเสี่ยงอันตราย ข้าเข้าใจแล้ว จิตใจของเจ้าเฟิงสงบลงเล็กน้อย ฉับพลันก็เกิดความเคารพนับถือในตัวเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิง ต่อให้ล้มเหลว เจ้าเฟิงก็ยังคงมีทางหนีทีไล่อยู่ เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเผชิญหน้ากับการสูญสลาย นางไม่อาจปล่อยให้ผู้สืบทอดได้รับบาดเจ็บ ยิ่งไปกว่านั้นจะไม่มีทางปล่อยให้มรดกสืบทอดของมิตินี้ตกไปอยู่ในมือของหัวขโมยพวกนั้น หลังจากนั้นระยะหนึ่ง เจ้าเฟิงกับเจ้าหอโครงกระดูกเริ่มชุลมุนวุ่นวายกับการสร้างค่ายกล รวมไปถึงสร้างหุ่นเชิดศพต้องสาปใหม่ การจัดสร้างไส้ค่ายกลฟื้นฟูเป็นไปเพื่อซ่อมแซมรอยร้าวของซากปรักหักพัง และเพื่อรับมือกับการกัดกร่อนรอยร้าวให้ใหญ่ขึ้นของราชันปานเทวะทั้งสาม ด้วยเหตุนี้ บางคราเจ้าเฟิงจะหลอมรวมกับแก่นแท้จิตวิญญาณพฤกษาของหอคอยพฤกษาปีศาจเพื่อกระตุ้นเนตรสวรรค์ รวมถึงควบคุมฝูงสัตว์อสูรฝูงแล้วฝูงเล่า ให้แบกหามขนของเพื่อสร้างค่ายกล พลังของเนตรสวรรค์ยิ่งแข็งแกร่งยิ่ง ทุกครั้งที่ใช้ควบคุมสัตว์อสูรระดับจิตวิญญาณที่แท้จริงจากมุมสูง ในรัศมีพันลี้ก็ไม่ได้ยากอะไร เมื่อเป็นเช่นนี้ภารกิจของเจ้าเฟิงก็ถือว่าไม่หนักมากนัก เขาเพียงแค่กระตุ้นเนตรสวรรค์เป็นบางครั้ง เพื่อใช้ควบคุมสัตว์อสูรหรือไม่ก็ใช้เพื่อสืบหาความผิดปกติของรอยโหว่ภายในมิติซากปรักหักพัง และเวลาที่เหลือเจ้าเฟิงมักจะนั่งหลับสมาธิฝึกจิตบนกิ่งไม้ของหอคอยพฤกษาปีศาจ ผ่านการรบเมื่อคราวก่อน สายเลือดดวงตาของเจ้าเฟิงเข้าใจวิชาเนตรแขนงใหม่ อีกทั้งวิญญาณกับพลังดวงตายังแข็งแกร่งมากขึ้นอีกขั้น พลังวิญญาณของเจ้าเฟิงเทียบเท่ากับผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ด้วยความช่วยเหลือของหอคอยพฤกษาปีศาจ บางครั้งบางคราวที่เรียกใช้พลังเนตรสวรรค์ เขาสามารถเข้าถึงพลังของธรรมชาติได้มากกว่าเดิม ฟู จุดที่เจ้าเฟิงนั่งราวกับมีพลังหมุนวนที่ไร้รูปร่าง แม้แต่ไอสวรรค์ฟ้าดินยังต้องพัดพาไปทางเขา สำนึกรู้เช่นนั้นราวกับว่าเอาจิตของตนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ในเวลาดังกล่าวสำนึกรู้ของเจ้าเฟิงกำลังจะทะลวงถึงขั้นผู้สูงศักดิ์ทั้งระดับความเร็วในการฝึกตนก็มากกว่าที่ทวีปบุปผาครามร้อยเท่า เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงที่อยู่เบื้องหลังก็สามารถสัมผัสพลังที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นของเจ้าเฟิง จิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่งหลอมรวมกับธรรมชาติ เจ้าเฟิงหวนคิดถึงสำนึกรู้ที่คุ้นเคยในทันที เป็นสำนึกรู้ที่เขาลอกเลียนมาจากซินอู่เหิน สำนึกรู้ลึกลับของซินอู่เหินกลับมีความละม้ายคล้ายคลึงกับสำนึกรู้ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิด หากจะพูดให้เห็นภาพหน่อยคือสำนึกรู้ของซินอู่เหินเป็นประหนึ่งสำนึกรู้ฉบับไม่ซับซ้อนของผู้สูงศักดิ์ เฮือก เจ้าเฟิงอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจลึก หรือว่าซินอู่เหินลึกซึ้งในทางลัดที่จะไปถึงขั้นผู้สูงศักดิ์มาตั้งนานแล้ว ถ้าหากเป็นเช่นนั้น ซินอู่เหินจะทะลวงขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิดง่ายดายกว่าคนปกติธรรมดาหลายเท่านัก ร่างของซินอู่เหินที่สุดแล้วมีความลับอะไรกันแน่ เจ้าเฟิงสังหรณ์ใจบางอย่าง การที่ซินอู่เหินเข้าไปในมรดกความลับสวรรค์แล้วยังไม่กลับออกมาจะต้องมีความผิดปกติบางอย่าง จากท่าทีในวันนั้นที่งานชุมนุมเซียนมังกร จุดมุ่งหมายของซินอู่เหินคือมรดกความลับสวรรค์ ประหนึ่งเขามีความเข้าใจในมรดกนี้มากกว่าคนอื่น ภายในมิติซากปรักหักพัง เจ้าเฟิงยังมีเวลาว่างในการฝึกตน หากเทียบเช่นนี้แล้ว ทั้งเจ้าหอโครงกระดูกและแมวขโมยล้วนแต่ยุ่งยิ่งกว่าเขา เจ้าหอโครงกระดูกต้องจัดสร้างค่ายกล พร้อมกันนั้นยังต้องสร้างหุ่นเชิดศพไปด้วย แมวขโมยรับหน้าที่ตรวจตามาตลอด ตำแหน่งความสามารถนี้ไม่อาจให้ใครทำแทนได้ และมีเพียงแต่มันเท่านั้นที่สามารถสื่อสารควบคุมเหล่าแรงงานสัตว์อสูรมากมายเพียงนั้น ให้ทำงานตามหน้าที่ของแต่ละตัว ยามนี้การทำแผนการร้อยศพให้สำเร็จมีความสำคัญเป็นอย่างมาก สามารถเพิ่มพลังรบได้มากขึ้น เจ้าเฟิงแจกแจงอยู่นานก่อนจะออกความเห็นต่อเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิง ทางฝ้าของเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงตัดสินได้อย่างรวดเร็ว ให้เจ้าหยูเฟยหยุดควบคุมใจกลางซากปรักหักพังไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วจึงมารับผิดชอบแผนงานทั้งหมดแทนเจ้าหอโครงกระดูก ถึงแม้ว่าเจ้าหยูเฟยไม่เข้าใจการจัดเตรียมค่ายกล แต่ว่าเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงสามารถติดต่อกับนางได้ตลอดเวลา จึงไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าหอโครงกระดูกจึงวางมือกลับเข้าไปในประคำหมื่นวิญญาณ และแล้วจากนั้นจึงทุ่มเทสร้างหุ่นเชิดศพต้องสาป หุ่นเชิดศพต้องสาปภายในประคำหมื่นวิญญาณมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิบห้าร่าง สิบหกร่าง สิบเจ็ดร่าง ยี่สิบร่าง ทรัพยากรหลักของหุ่นเชิดศพต้องสาปล้วนแต่เป็นศพขั้นนายเหนือแท้ จากดินแดนต้องห้ามร้อยหลุมศพ ศพพวกนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดพลังคำสาปและความแค้น อีกฝั่งหนึ่ง รานปานเทวะทั้งสามก็ได้ปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขต แทรกซึมเข้าไปในรอยโหว่ภายในหุบเขาลี้ลับ ยังดีที่ที่แห่งนี้ได้สร้างค่ายกลฟื้นฟูและค่ายกลผนึกไอสวรรค์ใหม่ๆจำนวนมาก จึงเพิ่มความว่องไวในการซ่อมแซมรอยโหว่และรอยร้าวเหล่านั้น เจ้าเฟิงนั่งฝึกตนอยู่บนหอคอยพฤกษาปีศาจโดยตลอด เขาไม่จำเป็นต้องออกหน้าเอง บางคราวก็ปลดปล่อยเนตรสวรรค์เพื่อควบคุมและฝึกแรงงานสัตว์อสูร พลังวิญญาณของข้าในตอนนี้พอๆกับผู้สูงศักดิ์ สามารถแตะถึงสำนึกรู้ของผู้สูงศักดิ์ รอข้าฝึกตนไปจนถึงขั้นนายเหนือแท้ระดับสุดยอด ก็จะทะลวงไปยังขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิดได้ในเวลาเพียงนิดเดียวเท่านั้น พลังจิตโดยมากของเจ้าเฟิงใช้ไปในการฝึกตน ภายเวลาหนึ่งเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วชั่วพริบตา ภายในประคำหมื่นวิญญาณ เจ้าหอโครงกระดูกได้สร้างหุ่นเชิดศพต้องสาปขึ้นมาใหม่สิบร่าง เมื่อรวมกันแล้วทั้งหมดจะมีเชิดศพยี่สิบห้าร่าง แผนการร้อยศพก็สำเร็จไปถึงหนึ่งในสี่แล้ว มีหุ่นเชิดศพเพิ่มขึ้นมาอีกสิบร่าง พลังของค่ายกลหุ่นเชิดศพจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน คนในขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิด เข้าไปในค่ายกลแล้วจะไม่สามารถกลับออกมาได้เป็นแน่ เจ้าเฟิงมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ทะเลแห่งความว่างเปล่าบนยอดเขาเทียมฟ้า ค่ายกลย้ายมิติของทะเลความว่างเปล่ากลิ่นอายเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมมาก ในใจกลางค่ายกลรอยแยกสีเงินเลื่อน เลือนลางหมุนวนจนกลายเป็นทางเชื่อม ด้านในลึกไร้ก้นบึ้ง มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ราชันทั้งสามในขั้นต้นทางเชื่อมเสถียรแล้ว สามารถส่งกำลังคนเข้าไปภายในซากปรักหักพังสือเฉิง แต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจำกัดเพียงแค่ผู้นำในขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิดคนเดียว จำนวนคนทั้งหมดก็มีขีดจำกัดเช่นกัน ปรมาจารย์อินคงที่ดูเหนื่อยล้าเล็กน้อยเปิดปากเอ่ย ราชันปานเทวะแววตาเป็นประกายแล้วจึงค่อยๆถกกัน ส่งผู้สูงศักดิ์ที่แข็งแกร่งมากพอ จะจัดการผู้สูงศักดิ์ทั่วไปหลายคนเข้าไปคนหนึ่ง โครงกระดูกสีทองเอ่ยปาก เฮ้อเฮ้อไม่ผิด ในมิติซากปรักหักพัง แม้ว่าโครงกระดูกนั่นเป็นขั้นแก่นก่อกำเนิด แต่พลังล่าถอยมาก ราชันมารผู้มีไอมืดล้อมรอบเลียริมฝีปากเล็กน้อย ราชันปานเทวะจากตำหนักผาดำและตำหนักมารจันทาล้วนแต่เสนอชื่อเหล่ายอดฝีมือขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิดของสำนักตัวเอง ส่งผู้แข็งแกร่งเข้าไปในซากปรักหักพังสือเฉิง นี่ถือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของสำนักตน ใต้เท้าทั้งสามให้ข้าลงมือเถอะ ท่านผู้อาวุโสข้าคนเดียวก็พอรับมือกับโครงกระดูกและตัวขนสีน้ำเงินนั่นแล้ว ผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดทั้งหลายเบื้องล่างพากันชูมือสลอน ถึงขนาดอ้อนวอนขอเป็นคนแบกรับภาระนี้ นี่คือโอกาสสร้างผลงานใหญ่ แน่นอนว่าพลังรบของผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดจากสำนักสองดาว จะต้องล้ำหน้าเกินกว่าผู้สูงศักดิ์ธรรมดาของทวีปบุปผาครามอย่างแน่นอน สำหรับพลังของเจ้าหอโครงกระดูก บรรดาผู้สูงศักดิ์ในที่แห่งนั้น ต่างก็คิดอยากจะรุมสังหารเขาคนเดียว สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย